สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เบลก็จะพามาทำสปาผมสำหรับคนงบน้อยกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผมนางแบบนะคะ ผมที่ผ่านการฟอกมานะคะ ไม่ต่ำกว่า 3 รอบค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะพานางแบบของเรามาสระผมก่อน สระไปเลย 1 รอบ 2 รอบ หรือว่าจะ 3 รอบก็ได้ให้ผมสะอาดนะคะ พอสระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมสูตรสปากันค่ะเดี๋ยวจะใช้ทรีทเมนท์คอลลาเจนจากเบอริน่านะคะ ใส่ไปเลยค่ะทุกคน 2 ช้อน หลังจากเราใส่ทรีทเมนต์ของเบอริน่าไปแล้ว 2 ช้อนนะคะ เราก็จะมาใช้เป็นหัวเชื้อเคราตินค่ะ หัวเชื้อเคราตินตัวนี้นะคะ จะช่วยติดเกล็ดผมนะคะทุกคน แล้วก็ทำให้ผมเราเรียบลื่นนะคะ แล้วก็ไม่ชี้ฟูนั่นเองค่ะ หลังจากเราใส่หัวเชื้อเคราตินลงไปแล้วนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นโอลีฟออยล์ค่ะทุกคน สำหรับโอลีฟออยล์นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ สามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราหาซื้อได้นะคะ ใส่ไป 1/4 ของครีมหมักผมก็คือครึ่งช้อนนะคะทุกคน หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ตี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 แบบนี้เลยให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ให้ส่วนผสมเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ พอเราได้ครีมหมักผมแล้วนะคะ เราก็จะมาลงที่ผมของนางแบบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผมนางแบบนะคะ หลังจากที่เราสระแล้วผมที่ผ่านการฟอกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่ผมจะติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหวีได้นะคะ อันนี้น้องนางแบบนะคะ ก็ฟอกผมมาประมาณ 3 รอบนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาลงครีมหมักผมนะคะ ก็คือทาลงไปเลยให้ทั่ว บนส่วนของเส้นผมนะคะ แล้วก็เน้นบริเวณปลายผมนะคะ นี่ลูบๆไปเลยค่ะทุกคน ทาไปเลยนะคะ ก็สามารถที่จะทาแบบไหนก็ได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าให้ทั่วนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้โดนหนังศีรษะเยอะเกินไปนะคะ เน้นๆบริเวณปลายผมให้ทั่วนะ หลังจากนั้นก็จะเป่าด้วยเครื่องนาโนนะคะ 20 นาที นี่ผลลัพธ์หลังจากการเป่านาโนนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน แบบที่ทุกคนเห็นเลย สำหรับใครนะคะที่ไม่มีเครื่องนาโนแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้หมวกคลุมอาบน้ำคลุมไว้ 20 นาทีค่ะ เทคนิคสุดท้ายนะคะก็คือการปิดเกล็ดผมด้วยน้ำเย็นค่ะ ในถังนี้นะคะจะเป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ นิดนึง เราก็จะเอามาเคลือบปิดเกล็ดผมนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคนจุ่มหรือว่าจะแช่ทิ้งไว้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราแต่ว่าไม่ควรเกิน 1-2 นาทีนะคะสำหรับขั้นตอนนี้ หลังจากนั้นเราก็ล้างผมให้สะอาดนะคะ พอเราล้างผมให้สะอาดนะคะ ก็ทำการไดร์ผมนะคะ จัดทรงผมให้เรียบร้อยค่ะ ทุกคนหลังจากที่เราไดร์ผมแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ผมที่นุ่มแล้วก็เงาแบบนี้เลยนะคะ เทคนิคนี้นะคะก็ใครที่กำลังมองหาครีมหมักผมนะคะแล้วก็มีงบประมาณจำกัดนะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะ หรือว่าพี่ๆร้านเสริมสวยท่านไหนนะคะ ที่อยากจะจัดโปรแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ครีมหมักผมยี่ห้อไหนถึงจะทำโปรราคาไม่แพงนะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นแพ็กเกจเรียกแขกก็ได้นะคะ ก็คือเอาสูตรนี้ไปทำแถมให้กับลูกค้าก็ได้ค่ะ